สวัสดีชาว YouTube กลับมาพบกับ Plotcard สารสื่อเสียงเรียงพล็อตหลากหลายกันอีกแล้ว วันนี้จะขออนุญาตนำเสนอเรื่องราวของความหวัง ซึ่งเชื่อว่าจะเป็นบทความที่ช่วยทุกคนมีกำลังใจที่ดีมากขึ้น ความหวัง สามารถอธิบายได้ในเชิงจิตวิทยาง่ายๆ ว่าเป็นนกลไกของความคิดเชิงบวก ที่ทำให้มนุษย์รักษาความมุ่งมั่นในการลงมือทำจนกระทั่งบรรลุเป้าหมายนั้น โดยมีความรู้สึกมีความหวังมักจะเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่เกิดวิกฤตการณ์หรือสถานการณ์ที่ย่ำแย่ในชีวิต ทำให้มนุษย์ได้พบความเป็นไปได้ใหม่ๆ หรือที่เราเรียกว่า possibility ในสถานการณ์นั้นๆแน่นอน สมองเราจะกระตุ้นตัวเองให้คิดหาวิธีการที่สร้างสรรค์ใหม่ๆขึ้นมา พร้อมกับมีความเชื่อว่าเราสามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับชีวิตได้ และเดินหน้าต่อไปได้ เพราะความหวังเปรียบเสมือนความแข็งแกร่งที่หล่อเลี้ยงหัวใจเรานั่นเอง สำหรับผม สิ่งหนึ่งที่ช่วยผมมีความหวังในชีวิตอยู่เสมอ คือการเชื่อมั่นในการทรงนำของพระเจ้า และหากวันนี้คุณมีคำถามเกิดขึ้นในใจว่า คุณเป็นคนที่เหมาะสมที่จะคาดหวังสิ่งที่ดีจากพระเจ้าแล้วหรือยัง ผมจึงขออนุญาตยกข้อพระคัมภีร์จากพระธรรมอิสยาห์ต่อไปนี้ หนุนใจคุณผู้ฟังครับ เพราะฉะนั้นพระยาเวห์ทรงรอคอยที่จะเมตตาท่าน เพราะฉะนั้นพระองค์จะทรงลุกขึ้นเพื่อกรุณาพวกท่าน เพราะพระยาเวห์ทรงเป็นพระเจ้าที่ยุติธรรม ทุกคนที่รอคอยพระองค์ก็เป็นสุข รอคอยที่จะได้รับชัยชนะของพระองค์ ความโปรดปรานของพระองค์ ความรักของพระองค์ ความชื่นชมยินดีของพระองค์ ไร้คู่แข่ง มิตรภาพที่ไม่มีวันแตกสลาย อิสยาห์บทที่ 30 ข้อที่ 18 พระเจ้าทรงมองหาผู้ที่พระองค์จะอวยพระพรให้ ถ้าหากคุณคือคนที่ต้องการพระพรจากพระเจ้า คุณก็มีคุณสมบัติที่เหมาะสมเพื่อคาดหวังที่พระเจ้าจะเข้ามาในชีวิตคุณ เพราะว่าพระองค์เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดยิ่งกว่าอะไรทั้งนั้น พระองค์เป็นหนทางเดียวที่ดีที่สุด คุณจงโปรดจำไว้ว่าเมื่อเราอยู่ในพระเจ้าแล้ว สิ่งดีๆอื่นๆที่เราต้องการก็จะตามมาแน่นอน ผมขอหนุนใจให้ผู้ฟังได้มีความหวังในชีวิต มีความหวังและเชื่อมั่นในพระเจ้า เพื่อที่เราจะได้รับแนวคิดที่ชัดเจน คิดมุ่งมั่นเฟ้นหากลยุทธ์หรือวิธีพิเศษ และคิดริเริ่มและรักษาแรงจูงใจของเราให้แน่วแน่ ให้เวลากับตัวเองลองค้นหาเส้นทางที่จะนำคุณไปสู่ปลายทางที่มีความหวัง ก็จะทำให้ชีวิตคุณมีความสุขได้ ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ สิ่งใดที่คุณหวัง สิ่งใดที่คุณรอคอย ผมขออธิษฐานเผื่อคุณให้คุณได้รับสิ่งที่คุณหวังตามปรารถนานะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณผู้ฟังทุกท่าน สวัสดีครับ